ฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ เนื้อฟิล์มเหนียวนะครับผมกันกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ ของเราอัปเกรดเป็นตัวฟิล์มเวอร์ชันใหม่นะครับ ติดสนิทนะครับ ติดง่ายกว่าเดิมนะครับ แล้วก็การติดนะครับ ก็เช็ดหน้าจอให้สะอาดก่อนนะครับ จะมีแผ่นผ้าแถมให้เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เบอร์ 1 เป็นแผ่นเปียกนะครับ เช็ดก่อน ตามด้วยแผ่น 2 นะครับ เป็นแผ่นแห้งนะครับผม จากนั้นนะครับ เอารอยตัดนะครับ พวกตรงรูลำโพง พวกอะไรพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ แล้ววางไปบนหน้าจอให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรงก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้ตัวแผ่นรีดที่ให้ไปนะครับ รีดฟิล์มออกทีละด้านนะครับผม เบาๆ ไม่ต้องกดแรงมากนะครับผม ทั้งหมด 2 ด้านนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ลอกฟิล์มออกใบหนึ่งเป็นแผ่นปิดที่ 3 นะครับ แล้วก็ลองเช็ดดูนะครับ ตรงไหนที่ยังมีฟองอยู่นะครับผมก็ใช้ผ้านะครับ เช็ดออกเบาๆนะครับผมค่อยๆกดไล่ไปนะครับ ก็จะเรียบสนิทนะครับ ส่วนถ้านะครับติดแล้วใช้ไม่ได้รบกวนลูกค้าสั่งใหม่นะครับผมเพราะว่าติดดีหรือไม่ดีอันนี้อยู่ที่ฝีมือการติดของลูกค้าขอบคุณครับ